ชาวบ้านสุดทนบุกชูป้ายประท้วงหน้าฟาร์มหมูส่งกลิ่นเหม็นตลบหลายหมู่บ้าน เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2565 ตัวแทนชาวบ้านหมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 ตำบลวังลึก และหมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 4 ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย กว่า 100 คน ได้รวมตัวกันมาเดินถือป้ายประท้วงบริเวณหน้าฟาร์มเลี้ยงหมูที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนา หมู่ที่ 5 ตำบลวังลึก อำเภอด่านลานหอย ขณะมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานเกี่ยวข้องกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีปล่อยน้ำเสียและส่งกลิ่นเหม็นทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนต่อเนื่องมานานกว่า 3 เดือน นางรุ่งรัศมี พุ่มทอง ตัวแทนชาวบ้านบอกว่าหลังจากฟาร์มหมูแห่งนี้ได้นำหมูกว่า 2,800 ตัวมาเลี้ยงตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ปัญหาก็เกิดขึ้นทันที ทั้งเรื่องน้ำเสียสิ่งปฏิกูลไหลออกมายังพื้นที่นาข้าวจนได้รับความเสียหายและส่งกลิ่นเหม็นไปไกล 3-5 กิโลเมตร ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ 2 ตำบล 5 หมู่บ้าน ที่อยู่ใกล้เคียงได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก นอกจากนี้ก็ทำให้เด็กและคนแก่เจ็บป่วยกันอีกหลายราย บางคนแน่นหน้าอก บางคนหายใจไม่สะดวก แล้วก็นอนไม่หลับเพราะเหม็นตลอดทั้งวันทั้งคืน แล้วแต่ลมจะพัดกลิ่นไปทางทิศใด ชาวบ้านจึงอยากให้หน่วยงานรัฐเร่งตรวจสอบและแก้ไขปัญหา และสั่งปิดฟาร์มหมูโดยเร็ว เพราะชาวบ้านทุกคนเดือดร้อนจริงๆ ถ้าไม่เดือดร้อนคนนั้นก็คงจมูกตันไปแล้ว
พวกเราเอาไหม ไม่เอา แล้วพวกเราทำไง ไม่เอา ต้องการอะไร ให้ขี้หมูหายไป เราไม่เอาฟาร์มหมู
ทีมข่าวเฉพาะกิจ สุพัฒน์ มาวัน ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน